สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มันตัดสยามชาแนลครับ พาท่านผู้ชมไป ที่วัดพระบรมธาตุนาดูน ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เราออกจากวัดหนองหูลิงนะครับ คลิปที่แล้วนี่ไปเที่ยววัดหนองหูลิงกัน ก็พอออกมาก็63 กิโลเมตร ถนนเนี่ย ช่วงแรกๆประมาณ 10 กิโลเมตร จากวัดหนองหูลิงไปอำเภอนาดูนเนี่ยถนนเขากำลังก่อสร้าง ขับรถนี่ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เมื่อเราไปถึงวัด วันนั้นนะบอกตรงๆเลยว่าสภาพอากาศเนี่ย ร้อนครับ ร้อนแบบ มันเหมือนกับว่าหัวมันจะแตกอะซึ่งร้อนแบบไม่เคยเจอมาก่อน ท่านผู้ชมสังเกตเลยว่าปัจจุบันนี้อากาศเวลามันร้อนเนี่ย มันร้อนแบบ มันเหมือนไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องร้อนขนาดนั้นน่ะ เราก็ขับรถไปนะฮะ พอไปถึงวัดพระบรมธาตุนาดูนเนี่ยมันก็ประมาณ 11 โมงแล้ว พอลงจากรถไปเนี่ย เปลวแดดนะครับ กระทบหน้าเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหจะไหวหรือเปล่า แล้วก็ วัด กับที่จอดรถเนี่ย ตัวพระบรมธาตุเนี่ยห่างกันประมาณ 400 เมตร 400 เมตรนี่คนธรรมดาเดินสบายครับจิ๊บๆเลย แต่เรา วันนั้นผมมีอาการบ้านหมุนเกิดขึ้นนะครับเพราะว่านอนน้อยนะฮะนอนน้อยแล้วก็ อากาศมันร้อนเนี่ยแล้วบวกกับเป็นโรคหัวใจด้วยนะหัวใจมันรั่วนะฮะเดินไกลๆเนี่ยบอกตรงๆเลยครับเพื่อนสมาชิกนะฮะไอยาหัวใจอมใต้ลิ้นเนี่ยติดไว้เลยแล้วบ้านหมุนเนี่ยเพื่อนสมาชิกติดไว้เลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามบางครั้งผมเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย มัน จะโทษอย่างเดียวว่า หลับในที่จริงไม่ใช่ฮะ เวลาอาการบ้านหมุนเนี่ยเกิดถ้าเราขับสักประมาณ100 120เนี่ย แล้วเกิดอาการบ้านหมุนฉับพลันเนี่ยคุณประคองรถไปอยู่ฮะ รถลงข้างทางทันทีเลยเพราะตอนนั้นภาพทุกอย่างมันไม่ใช่ภาพอีกต่อไปมันเหมือนกับเป็นวุ้นอ่ะมันเป็นวุ้นที่แบบ มันไม่ใช่อ่ะนะรู้สึกว่า ประคองยังไงก็ประคองไม่ได้แล้วมา100 กว่าเนี่ยจบทุกรายนะครับ เรา วันนั้นแบกกล้องไป2ตัวนะฮะก็มี Nikon D5 แล้วก็ติดอุปกรณ์ของเขาครบชุดแล้วก็ใช้ 810 Nikon เหมือนกันเป็น full frame 2ตัวเนี่ยหนักประมาณ10 กว่าโลนะครับ ไอ้เรื่องการถ่ายภาพวิดีโออะไรเนี่ยลืมไปได้เลยวันนั้น แม้แต่จะเป็นกล้อง GoPro มันก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้เพราะว่า ไอ้ความ อารมณ์ที่จะถ่ายวิดีโอมันหมดไปจริงๆอ่ะ เรายิ่งโดนในเลิกเลยนะครับพระองค์พระธาตุเนี่ยสูง 50.50 เมตรอ่ะสูงไหมล่ะครับ สูงลิบเลยถ้าเราถ่ายโดรนไปแล้วตอนไอ้เราเวลามันถ่ายเอาโดรนขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีการหมุนใช่ไหมหมุนเพื่อหาทิศทางของเข็มทิศเนี่ย คนเป็นบ้านหมุนหัวทิ่มเลยนะครับมันจะหมุนรอบๆตัวก่อนแล้วก็ ตะแคงลำแล้วก็ เนี่ยหมุนอย่างเงี้ย เพื่อให้ทิศทางมันอย่างนั้นโดรนมันจะบินค่อนข้างจะนะครับ เรียบร้อยฮะ พอเราไปถึงวัดพระธาตุพระบรมธาตุเนี่ยวันนั้นมีการแห่พระรอบองค์พระนะฮะ ผมว่าถ่ายรูปไปด้วยเป็นความโชคดี แต่เสียดายว่าไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่า ปัจจุบันมันมีกฎหมายPADA นะฮะทำให้รู้สึกว่าเราแพร่ภาพบุคคลที่เขาไม่อนุญาตไม่ได้ฉะนั้นผมต้องตัดภาพมันทิ้งไปเลย วันนั้นก็โดรนไม่มีภาพถ่ายแล้วก็ วิดีโอแม้จะกล้องโกโปรก็ถ่ายไม่ได้ ผมก็ถือกล้องแล้วก็เดินไปเก็บภาพตอนนั้นเริ่มมีอาการเวียนหัวนะเริ่มแล้วอาการไม่ดีแล้ว ผมก็ไปนั่งอยู่ไอ้ที่เขาขาย วัตถุมงคลแล้วก็ มีพระประจำวันเกิด ตอนนั้นผมได้เจอกับเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ ผมเจอกับรูปเคารพของหลวงปู่เทพโลกอุดร ซึ่งผมนับถือท่านมานานแล้วหลวงปู่เนี่ย ผมก็อธิษฐานกับท่านบอกว่า ปู่ครับ ผมไม่ไหวจริงๆอ่ะแต่ผมอยากจะถ่ายรูปเนี่ยพระธาตุนาดูนเนี่ยเพราะมันสวยจริงๆเอาไปฝากเพื่อนๆสมาชิกและคนที่ชอบการถ่ายรูปลมพัดมาวูบหนึ่งครับ และอาการบ้านหมุนอะไรนี่หายไปเลยนะครับแปลกจริงๆ เจอมากับตัวเองนี่ยอมรับเลยว่าถ้าใครมาพูดให้ฟังนี่ผมจะไม่เชื่อ จากนั้นผมก็เก็บภาพนะเก็บภาพก็มี พระปางนาคปกเป็นเข้าใจว่าเป็นหินทรายใหญ่องค์ใหญ่นะครับ เรื่องราวประวัติความเป็นมาของพระธาตุนาดูนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพระธาตุเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่เท่าไหร่ฮะ เป็นพันปีมาแล้วนะฮะเป็นพันปีมาแล้ว คือสมัยทวารวดี ศตวรรษที่15หรือ16อ่ะนะครับ ทีนี้ พระธาตุเนี่ยลักษณะขององค์พระธาตุเนี่ยอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าแล้วคนหาของป่าเนี่ยไปเจอนะครับไปเจอ ก็คิดว่ามีสมบัติอยู่ก็เข้าไปดู เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับก็ไปเจอพระกรุนะฮะพระกรุ ก็ไม่มีคนสนใจสมัยเมื่อร้อยกว่าปีเนี่ยพระกรุนี่เป็นของที่ไร้ค่านะครับเขาไม่เอากันหรอกไม่เล่นกันด้วย ชาวบ้านเนี่ยก็เอาพระเข้าไปในตัวเมืองไปขายก็ไม่มีใครสนใจเพราะว่าเขาถือว่าพระเนี่ยควรจะอยู่ในวัดมากกว่านะครับ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือมี ตำรวจเนี่ยปะทะกับคนร้ายนะฮะ คนร้ายเนี่ย มาใช้อาวุธปืนคาร์บินนะยิงตำรวจเนี่ยเข้าที่หน้าอกเนี่ย5 นัดเสื้อนี่เป็นรูกระสุนเลยแต่ปรากฏว่าไม่ระคายผิว ตำรวจจึงวิสามัญตอบโต้ไปนะครับยิงไปนัดเดียวคนร้ายม่องเท่งตายเลยนะครับ ตอนนี้ ตำรวจนายนั้นก็พูดว่าผมเนี่ยห้อยพระกรุ นาดูน คำพูดประโยคนั้นของตำรวจเพียงประโยคเดียวครับว่าห้อยพระกรุนาดูนเนี่ย ดังไปทั้งประเทศเลย บรรดาเซียนพระก็ดีหรือคนเล่นพระก็ดีนะครับแห่กันไปที่พระธาตุนาดูนไปขุด เป็นพันๆคนนะฮะ กรมศิลปากรนะครับเพิ่งตื่นเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ย มีพระบรมธาตุนาดูน ออกกฎหมายห้ามขุดเด็ดขาด ช้าไปครับ หลังจากที่ออกกฎหมายห้ามขุดเด็ดขาด สิ่งที่ได้มาก็คือได้พระเก่าๆพระแตกๆที่เขาไม่เอามาแค่ไม่กี่องค์ฮะ จากนั้นก็ปิดไม่ให้มีการขุดอย่างเด็ดขาด แล้วก็มีการบูรณะ เป็นสิบสิบปีนะฮะ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามที่สุดของอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามถือว่าเป็นตะกศิลาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะครับก็คือพระธาตุนาดูนนะครับ ตอนนี้งานของพระธาตุนาดูนนะครับก็จะมีงานสมโภชนะฮะก็คือวันวิสาขบูชาของทุกปีนะฮะเดือน3นะขึ้น15ค่ำเดือน3ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับในงานนั้นก็มีแห่เทียนนะฮะจุดเทียนแล้วก็ ทำพิธี เกี่ยวกับทางฟังเทศฟังธรรมอะไรนะครับมีมหรสพการละเล่นถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับจังหวัดและคนไปเนี่ยเป็นหมื่นคนนะครับพระธาตุนาดูนถือว่าถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิกมีโอกาสไป มหาสารคามนะครับช่วงนี้นะฮะ อากาศมันคงไม่ร้อนละตอนนี้ผมคิดว่ามันมีฝนเข้ามานะครับอากาศจะคลายลงไปก็ไปกราบไหว้ขอความเป็นสิริมงคลกันนะฮะ ไปขอพรจาก พระพุทธรูปนะฮะปางนาคปกศักดิ์สิทธิ์มากครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับแล้วก็มี ต้องบอกกันเลยว่าต้องขอให้ได้คือ รูปเคารพของ บรมครู เทพลูกอุดรนะครับ ปู่เทพลูกอุดรได้ของจริงนะผมถือว่า มีพลังที่เรารับได้จริงๆรับได้จริงๆนี่ก็ตั้งใจว่าพยายามจะทำให้ร่างกายดีขึ้นและต้องกลับไปใหม่ตอนนี้จะถ่ายภาพให้สวยกว่าเก่านะครับเพราะตอนนี้ที่ไปนะยอมรับว่าค่อนข้างจะขลุกขลักนิดนึงเพราะรีบกะไปหลายๆวัดนะครับไปหลายๆวัดเหมือนกับว่าเรามีเวลาน้อยนะครับก็ทำให้การเก็บภาพมุมต่างๆไม่ดีเท่าที่ควรแต่ ทุกครั้งที่กดชัตเตอร์นี่เรากดด้วยใจกดด้วย ความทึ่งในความงามของพระธาตุนาดูนองค์พระบรมธาตุนาดูนนี่งดงามจริงๆนะครับอยากจะให้เพื่อนสมาชิกไปกันนะครับหาความเป็นสิริมงคลใส่ตัว เอาละครับช่วงแนะนำวัตถุมงคลนะครับก็คงจะเป็นวัตถุมงคลที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แห่งปีเลยนะฮะนั่นก็คือ พญานาคนาคา ปลุกเสกกันที่ ถ้ำ นาคานะครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในกระแสซึ่งถือว่ากำลังแรงที่สุด เอาละครับแนะนำวัตถุมงคลพญานาคนาคาไปแล้ว เป็นไฮไลท์ ของท่านอาจารย์แขกลือสอครับอีกรายการหนึ่งก็คือ วัตถุมงคลองค์พ่อพิฆเนศองค์เล็กครับองค์จิ๋วแต่มีอำนาจพุทธคุณเหลือล้นเลยนะครับ องค์พระพิฆเนศเป็นมหาเทพที่อยู่ใกล้ชิดคนไทยที่สุดอยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด และคนใดก็ตามที่ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ จะได้สำเร็จมากกว่าเทพองค์อื่นๆอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านอาจารย์แขกหรือสอนะครับให้ท่านอธิบายว่าพระพิฆเนศองค์เล็กเนี่ยแต่พุทธคุณไม่เล็กเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรแล้ว บูชากันได้นะฮะเป็นราคาที่ชาวบ้านเอื้อมถึงเพราะท่านอาจารย์แขกหรือสอต้องการให้คนไทยทุกคนเนี่ยก้าวพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ
ว่าด้วยเรื่อง มหาเทพ
อืม
แห่งองค์ปฐมบูชา
ครับ
ก็คือการจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย หากไม่บูชาพระเทพเจ้าองค์นี้ก่อนเนี่ย
อืม
เขาเชื่อว่าการนั้นจะไม่สำเร็จ เราจะสังเกตว่าบางคนหลายๆคนเนี่ย ชีวิตยังติดขัดชีวิตยังทำอะไรแล้วมันยังไม่ถึงที่สุด
อืม
จะทำอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นดีแต่พอไปปลายแล้วมักมีปัญหา
อ่าอ่า
ค่ะ
หากเราทำการบูชาองค์ปฐมแห่งบูชาคือพระพิฆเนศวร
ครับ
หรือพระพิฆเนศหรือเรามีพระพิฆเนศติดตัวอยู่เนี่ย
ครับ
จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย จากพยันตรายต่างๆได้และทำการต่างๆให้สำเร็จ
อันนี้ก็เด็ก
ดีกว่านี้คงไม่ยากละ
เด็กก็ห้อยได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ได้หมด ได้หมด เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
อ่า
อืม
ทำอะไรก็จะสำเร็จทำอะไรก็จะง่ายเด็กแฝงก็มีปัญญา
ค่ะ
อืม
ส่วนเราพกติดตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเซนส์มีเงินมีทองมีโชคลาภทำอะไรก็จะสำเร็จปัญหาอุปสรรคในการติดขัดก็จะน้อยลง
แต่ได้ไปต้องเอาไปเลี่ยมนะ
รับประกันว่าสุดแล้วเนี่ยนี่ถือว่าเป็นที่สุดของ
อ่าใช่
มหาคณปติเทพแห่งการบูชาปฐมแห่ง
อืม
อืม
บูชา ที่เป็นตำนานในวันหน้าของวัดสยาม
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตสยามครับ
สวัสดีค่ะปอบมีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามนะครับ
จ้ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าวัตถุมงคลเนี่ย เมื่อก่อนอาจารย์อาจจะเคยสร้างมาแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนรูปทรงเป็นรูปเล็กๆจิ๋วๆสมาชิกชอบเพราะว่า
ค่ะ ชอบชอบ
ห้อยได้
พกง่าย
เลี่ยมทองก็ไม่เปลืองค่าทองไม่หนัก
จริง ถูก
ให้เด็กให้ผู้หญิงห้อยสบายและเด็กผู้ชายก็ห้อยเล็กก็ชอบนะครับ
ห้อยสบาย ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนครับใครที่ชอบของจิ๋วๆคอลเลกชันนี้ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเทปนี้นะ
นะครับ อันเนี้ยทั้งสวยแล้วก็พุทธคุณเป็นยังไงเนี่ยไปฟังจากปากอาจารย์แขกครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะกันได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
จ้ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาตัดสยามครับ
ครับ
ใน วิชาไสยศาสตร์โดยเฉพาะศาสนาพราหมณ์ที่เรียกว่าไสยวนิกายทั้งหลายเนี่ย
ครับผม
ถ้าว่าด้วยเรื่อง มหาเทพ
อืม
แห่งองค์ปฐมบูชา
ครับ
ก็คือการจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย หากไม่บูชาพระเทพเจ้าองค์นี้ก่อน
อืม
เขาเชื่อว่าการนั้นจะไม่สำเร็จโดยเฉพาะการที่เกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด
ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ในการปราบปรามอสูรปราบปรามขจัดอุปสรรคความไม่สะดวกสบายออกไปจากชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าหากการขาดซึ่งการบูชาแห่งองค์ปฐม
อืม
แห่งการบูชา ก็ถือว่าการนั้นจะขาดพิธีกรรมและอาจจะทำให้ไม่สำเร็จได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาเทพองค์นี้ที่ว่าก็คือพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
หรือพระพิฆเนศวร
อืม ครับ
พระพิฆเนศถือเป็นมหาเทพหรือองค์ปฐมแห่งการบูชา
อืม
คือทุกการจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน
ครับ
ในการเราจะสังเกตว่าบางคนหลายๆคนเนี่ย ชีวิตยังติดขัดชีวิตยังทำอะไรแล้วมันยังไม่ถึงที่สุด
อืม
จะทำอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นดีแต่พอไปปลายแล้วมักมีปัญหา
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
หรือบางคนหนักกว่านั้นเริ่มต้นก็มีปัญหาแล้วเนี่ย
อืมอืม
อืม
เขาเลยมีความเชื่อว่าหากเราทำการบูชาองค์ปฐมแห่งบูชาคือพระพิฆเนศวร
ครับ
หรือพระพิฆเนศหรือเรามีพระพิฆเนศติดตัวอยู่เนี่ย
ครับ
จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย จากพยันตรายต่างๆได้และทำการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้
ครับ
แม้กระทั่งเราไหว้พระสวดมนต์เนี่ย ถ้าศาสนาพุทธก็คือไหว้พระสวดมนต์ธรรมดา
อืม
อืม
แต่ถ้าว่าเราเลือกเรื่องของการบูชาครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย เราก็ต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน
อืม
เพราะท่านเป็นปฐมแห่งการบูชาเทพ
อืม
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่นับพระพุทธศาสนา
ครับ
ที่ไม่นับพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น วิชาไสยศาสตร์ความเชื่อต่างๆเราก็ต้องยกให้ท่านแหละเป็นอันดับแรก
ครับ
รายการบรรทัดสยามเนี่ยออกพระพิฆเนศมาหลายรุ่นหลายรุ่นใช้คำว่าหลายรุ่นได้เลย
ครับ
มีทั้งเนื้อว่าน เนื้อผงคุกลัก
ครับ
มีทั้งเนื้อโลหะลอยองค์ขนาดเล็ก
อืมขนาดใหญ่
เนื้อลอยองค์ขนาดใหญ่
ค่ะ
อืม
แต่เราเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยหลายๆคนชอบกระแสพระเล็ก
พันเล็ก
โดยเฉพาะต้องเรียกว่าพระจิ๋วเลยเพราะเล็กมัน
จิ๋วเลย
อ่า
น้อยไป
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราได้โรงงานจิวเวลรี่ที่ทำพระให้เราค่อนข้างจะมืออาชีพมาก
อืม
แต่ธรรมดา ความเป็นมืออาชีพของเขามันนำมาซึ่ง
ราคา
ราคาในการสร้างที่ต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่อันนั้นคือมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาจารย์แขกมันตสยาม
อ่า อ่า อ่าใช่
สไตล์เราเนี่ย
ดีที่สุด
เจ๊งไม่ว่าหมดเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้เป็นที่สุดแล้วกัน
ใช่แล้ว
อ่าดีที่สุด
เราทำแน่นอน
อืม
จนเรามาสร้างพระจิ๋วรุ่นหลังๆเนี่ย
อืม
เราก็ทำการแกะพิมพ์ขึ้นมา
แกะใหม่เลย
การทำพิมพ์พระจิ๋วเนี่ยเราอธิบายพิมพ์นิดนึง
ครับ
อันดับแรกเลยต้องร่างด้วยดินสอลงกระดาษ A4 ก่อน
คือวาดร่าง
วาดร่างด้วย
อืม
อ๋อ
ดินสอลงกระดาษ A4
ครับ
พอวาดร่างด้วยดินสอลงกระดาษ A4 ปุ๊บธรรมดาสเกลเนี่ย มันจะไม่ได้สเกล
มันใหญ่ อ๋อมันไม่ได้สเกล
มันจะไม่ได้สัดส่วนตามความเป็นจริงโดยเฉพาะถ้าการทำพระเนี่ย สเกลสัดส่วนในความเป็นจริงเนี่ยมันจะไม่ได้ทั้งหมดเลย
อืม
อืม
แต่เราทั้งหมดที่เราก็ต้องวาดร่างตามสเกลจริง
อืม
ในกระดาษก่อน
อืม
แล้วเข้าสู่กระบวนการวาดในคอม
อ๋ออันนี้เอาเข้าคอมเลยเดี๋ยว
อืม
ก็คือต้องเอารูปกระดาษมาสแกนเข้าคอมพิวเตอร์
นี้ อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วขยายสัดส่วนย่อสัดส่วนให้ได้สเกล
อ๋อ มาเพิ่มให้ได้สัดส่วนตามสเกลได้ให้ได้ใช่ไหมอาจารย์อ่าอ่า
ตามพระเครื่อง แต่ก็ยังไม่จบ การจะทำพระจิ๋วเนี่ย อันนี้พูดที่คนทำพระจิ๋วได้หลายคนเลยนะ
อ่า
อันนี้ถือเป็นความรู้ในการทำพระจิ๋ว การที่เราได้รูปวาดในคอมแล้วเนี่ย
ครับ
เราต้องปริ้นเขาเรียกปริ้น 3D ก็คือปริ้นหุ่นเทียน 3D ขึ้นมา
อ๋อปริ้นสามมิติออกมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ดูตัวจริงว่า
อืม
พอออกตัวจริงออกมาแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
มันได้ไหม
อ่ามันได้สัดส่วนไหมอืม
โดยเฉพาะพระจิ๋วเนี่ยแน่นอน เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพระจิ๋วเนี่ยเราจะต้องยังไง
อืม ใช้กล้อง
ส่อง
ใช้แว่นส่อง
อ่าอ่าอ่า
พอเราแว่นส่องเข้าไปปุ๊บ
อ่า
มันได้มิติ
มันไม่ได้สเกลในแว่นอ่ะก็ยังใช้ไม่ได้
อ่า อ๋
อืม
คือเราดูแบบนี้เราไม่เห็นอะไรเลย
อ อ่าใช่ดูอย่างนี้ดูไม่
ใช่
เราจะรู้
ออกเลย
ใช่
สเกลมันก็ต่อเมื่อเราเอาแว่นขยายส่องเข้าไป
ขยายอ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วเราถึงจะเห็นสเกลของ
อ่าใช่
ใช่
องค์พระ
ใช่
ตามความที่เราอยากได้
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าการทำพระจิ๋วเนี่ยมันผ่านขั้นตอนทั้งหมด4ขั้นตอนหลัก
คือมันยุ่งยากกว่า
วาดลงกระดาษยุ่ง
อ่า
อืม
ยากกว่า
อ่า
ร่างบนกระดาษ
เข้าคอม
เข้าคอมพิวเตอร์สแกนคอมปริ้น
อ่า สาม
3D
อ่าแล้วก็มาแก้ไข
3D
สุดท้ายก็คือพอปริ้น 3D มาแล้วเนี่ย จะต้องมานั่งส่องผ่านแว่นขยายอีกครั้งว่า
มาส่องดู อ่า สเกลได้
ได้หรือไม่
ได้
ไหม
ได้
ไหม
อ่าอ่า
ขนาดเนี่ยได้ไม่ได้หรือไม่ได้ด้วย
ความคม
ครับครับ
ค่ะ
ในการสัดส่วนตามความเป็นจริงเมื่อผ่านการส่องแว่นแล้ว
อืม
อืม
เสน่ห์ของพระจิ๋วเนี่ยอยู่ที่ส่องแว่นแล้วสวยไหม
อ่า
ใช่
อย่างเดียวเลย
หูตากระพริบไหม
เพราะว่ามันทำยากเพราะ
หนึ่งเลยคือเล็กเนี่ยถ้าหล่นหาไม่เจอแล้วหล่นลงไปคนไปคิดว่าพระเราเนี่ย
ใช่
อ่าใช่
จริงจริง
หล่นลงไปคนคิดว่าเศษอะไรสักเศษอะ
เพราะว่า เพราะว่า
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าพระ
อาจารย์พูดถูกเพราะว่าถ้าจิ๋วอ่ะส่วนใหญ่มันจะดูเบลอร์มันจะไม่เห็นอะไรที่
เบอร์ไปหมดเบอร์ไป
ค่ะ
ไม่ชัดอ่าอ่า
หมด อันนี้มันเป็นโรงงานจิวเวลรี่ที่ทำของแบบ ค่อนข้างละเอียด
อืม
และที่สำคัญคือ ถึงจิ๋วเล็กเนี่ยแต่เขียนชื่อมันตสยามอยู่ที่ฐาน
แน่แหละ
โอ้โห
ด้วยนะ
เราจะบอกว่ามันมีบรรตัดสยามด้วย
มีชื่อมันตสยามอยู่ที่ฐานด้วยนะ
โอ้โห
ใช
อื่
และอ่านออกด้วยนะ
ม
อ่านออกเห็นชัดเลย
อืม
อ่านออกสองแว่นปุ๊บมันตสยามตัวเบลอเลย
ใช่
คือมันเป็นอะไรที่โอ้โหโคตรยากหนักเข้าไปอีก
เก่งตรงนี้อาจารย์จิ๋วแต่อ่านออก
จิ๋วได้อ่านได้
คือโหคนทำเทียนต้องทำเก่งมากนะอาจารย์
ใช่จิ๋วได้อ่านได้
เพราะว่าอ่านออก
อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือเลข
อ๋อเพราะมันเล็กมากนะอืม
เล็กมากไม่ว่าจะตอกหรือยิงเลเซอร์ก็ทำไม่ได้
อืม
ก็คือเลยไม่มีรัน
มันจะมองไม่เห็นเลย
ก็เลยรันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
มันรันไม่ได้เพ
เพราะ สุดทาง
ราะด้วยความที่มันจิ๋วถึงขนาดที่ว่าเลเซอร์เครื่องเลเซอร์จับขนาดมันไม่ได้
โหแต่มันจิ๋วจริงถ้าสมาชิกเห็นนี่
มันจับขนาดไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นไม่มีเลข
อืม
โหเล็กมาก
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเรากันไว้แล้วโดยการที่มีชื่อมันตสยาม
อ๋อ
ใช่
เรากันไปแล้วที่การที่มันมีชื่อมันตสยาม
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าคนอื่นจะไปทำปลอมได้บอกเลยยาก
อืม ยาก
หนึ่งคมมาก
ค่ะ
ใช่
ถ้าเราส่องแว่นปุ๊บเราจะรู้เลยว่าคมมาก
ใช่
นิ้วนี่เห็นเป็นนิ้วนิ้วเลยอ่ะ
ถูก
ใช่
แล้วก็มีงวง
เห็นทุกนิ้วเออ
คือวัตถุมงคลวันนี้ก็คือมหาเทพแห่งการบูชา
ค่ะ
พระพิฆเนศวร
ค่ะ
ใช่
จิ๋ว
จิ๋ว
ใช้คำว่าจิ๋วได้เลย
จิ๋วจริง
มหาคณปติแห่งการบูชาก็คือมหาเทพ
อืม
พระพิฆเนศวรมหาเทพแห่งการบูชา
ค่ะ
ครับ
อยู่ในปางของบรมครู
อย่างนี้เหรออาจารย์
ปางของบรมลู
ในปางของบรมครูในศิลปะของใต้
บรมครู
อ๋อ
ก็คือมือหนึ่งเนี่ย จับงวง
อ๋อยืนจับงวงอ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
สิ่งที่อยู่ไม่สุข
มือหนึ่งจับงา
สิ่งที่อยู่ไม่สุขของช้างมีสองประเภท
เออ
งวงกับหาง
อ่าใช่
อ่าใช่ใช่
ที่ช้างจะอยู่ไม่สุข เพราะฉะนั้นในงวงเนี่ย
ใช่
คือเอาไว้จับทำมาหากิน
ค่ะ
อ๋อยังนึกเห็นงา
ของช้าง
ใช่อันนึงเห็นงา
แล้วก็งาข้างหนึ่งหัก
โห เออ
ค่ะ
และอีกมือข้างหนึ่งถืองาด้วยจิ๋วแต่ถือได้นะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
มันยากตรงที่มันจิ๋วแต่เราส่องปุ๊บเห็น
ก็ยังเห็น
ใช่เห็น
งา
ว่าถืองา
งาเห็นงา
เออเห็นงา
เพราะตามประวัติคือท่านมีอาวุธเป็นงาของท่านเอง
ค่ะ
เออ
และที่สำคัญคือใส่กำไล
สุดยอด
มีกำไลที่ข้อมือทั้งแขนทั้งขานะ
อืม
ใช่ข้อเท้าข้อเออข้อเท้าก็
อืม
มีครบเลยทั้งข้อ
มีด้วยอาจารย์
ค่ะ
ขาข้อแขนมีหมด
เออ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อืม
ใส่กำไล
อืม
และที่สำคัญคือ
จิ๋วจะเห็นหมดเลย
ใส่ประคำที่คอด้วยนะ
อ่าอ่าได้เห็น
ที่คอนี่คือใส่รูปประคำเป็นมหาคณปติแห่งการบูชา
โอ้ โอ้นี่ทำยากจริงนะอาจารย์จิ๋วจะเห็นหมดเลยอ่ะ
ยากมากยากเลยแหละอันนี้ถือว่ายากมาก เนื้อหามวลสารเนี่ยในการทำเนี่ยเราตั้งใจเอาไว้ก็คือในเมื่อเราทำท่านชื่อเป็นมหาแห่งการบูชาทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใส่ของชนวนมวลสาร ที่เป็นลักษณะในแนวท่านโดยการเอาเทวรูป พระพิฆเนศวรเก่า
อืม เก่า
เก่าเลยเอามาหลอม
อืม เอาหลอมอืม
เอามาหลอมแล้วก็เอาพระพิฆเนศวรเก่าของโบสถ์พราหมณ์
อืมอ๋อของบทพราหมณ์
เสาชิงช้าพระนครเนี่ยมาหลอม
อืม ครับ
แล้วก็เอาพระพิฆเนศวรของเขมร
โอ้
มาหลอม
อืม
ในยุคของทวารวดีก็มี
ครับ
ในยุคของนครวัดก็มี
อืม
รวมถึงยังเอาเนื้อทองแดงเถื่อนของนคร
เอาทองแดงเถื่อนมาทำอีก
อืม
มาหลอมเพื่อพระพิฆเนศทองแดงเถื่อนเลยนะเอามาหลอม
อืม โอ้
แล้วก็พอหลอมเสร็จปุ๊บอันนี้จะยุ่งยากหน่อยต้องเอามารีดเป็นแผ่น
อืม
เอามารีดเป็นแผ่น
อืม
แล้วก็เขียนบทสรรเสริญ
อ๋อ
พระผู้เป็นเจ้าก็คือพระพิฆเนศวร
คือมูลสารที่อาจารย์บอกอะเอามาหลอมแล้วก็รีดแล้วอาจารย์ก็มาจาร
จานแล้วมาหลอม
บทสรรเสริญใช่ไหมอาจารย์
มาจานเพื่อเอามาหลอมเป็นพระพิฆเนศวรจิ๋วหน้าสุดท้าย
ไม่ใช่ว่าหลอม
อืม
ค่อนข้างจะทำยาก
แล้วมาหล่อได้เลยต้องมานั่งจานต้องมานั่งลง
ใช่
ใช่แต่ความเจ๋งของวัตถุมงคลรุ่นนี้หนึ่งเลยคืออยู่ที่ว่าจิ๋วแล้วคม
อักขระอีก ใช่อันนี้ไม่เถียง
รูปแบบพิมพ์ทรงเนี่ยไม่ซ้ำใครเลยเขียน
อ่า ใช่
ใช่
ใหม่ทั้งหมด ก็คือทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดที่
ใช่ ใช่
และ
สำคัญคือเป็นบรรทัดฐานของมัตตสยามในวันหน้าเลย
ค่ะ และด้านหลังขององค์พระพิฆเนศอะค่ะอาจารย์เป็นยันเหรอคะหรือว่าเหมือน
ใช่
ถ้าเมื่อกี้ส่องเหมือนเป็นหอยสังไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ หอยสังข้างหลังพระพิฆเนศเนี่ยเป็นยันประจำองค์ท่านในฉบับชวา
อ๋อ
เป็นฉบับชวา
ตรง
มันเป็นคำมันเป็น
อืม
มันเป็นเหมือนกับอุณโลม
ครับ
อุทานลมสองตัวสองหันหลัง
ที่หันหลังชนกัน
อ่าอ่าอ่าฮะ
ชนกันอย่างนี้
เป็นอุณโลมที่หันหลังชนกันเป็นยาประจำองค์ท่าน
อืม
แล้วหลังศีรษะท่านนี่ใช่ยันไหมอาจารย์
อันนี้ณไง
อ๋อ
อ๋อ
ตัว
ตัวนะ
ตัวนะ
กำเนิด
นะกำเนิด
ตัวกำเนิดอ่า
ปฐมแห่งการบูชาเพราะฉะนั้นปฐมแห่งอักขระก็คือณตัว
อ๋อ
นะ
แรก
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยเอาณมาใส่ไว้ที่เศียรท่านเ
อ๋
อ๋อ
ป็นปฐมแห่งอักขระแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของ
อ
ข้างๆเนี่ย
อืม
ว่าด้วยเรื่องของสุริยะกับจันทะคืออาทิตย์
จันทะ
กับ
กลางวันกับกลาง
กับอาจารย์
พระจันทร์อืม
คืน ส่วนในอุณโลมข้างล่างที่อยู่ในรูปประคำเราจะเห็นว่าอุณโลมอ่ะ
อ่า
อยู่ในรูปประคำที่ท่านใส่เนี่ย
อ่า
มันแทนคำว่าโอม โอม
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 ที่มาจากผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
อ๋อ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นนะที่หูท่านเนี่ย
ครับ
ช้างเนี่ยจะมีหูอันใหญ่มาก
ค่ะ
ใช่อันนี้อาจารย์
คือเป็น
แล้ว
บุญมวล
คนที่มีเซนส์
ค่อยปัด
อืม
อืม
เราก็เลยใส่ยันกำเนิดเข้าไปเปรียบเสมือนว่า
อ๋อที่บุญมวลมาตรง
เราบูชาท่านเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราจะ
เรารู้
เราจะรู้
รับรู้ก่อน
อ่า
เราจะรับรู้ก่อน
อ๋อเรารู้
แล้วก็บนหัวท่านเนี่ยเป็นหอยสังที่บอกอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ข้างหลังไม่ใช่หอยแต่บนหัวที่เป็นขมวดของหอย
อ๋อ
อ๋อข้างบนนี่เป็น
สัง
อ๋อกลายไปอยู่ข้างบน
หวยหอยสังอ่าอ่า
เป็นขมวดของหอยสังอยู่ข้างบน แล้วก็ที่งาช้างนี่ก็เป็นรูปประคำทั้งหมดที่
ค่ะ
อืม
ทำมา เนี่ยคือที่สุดเลย ที่แขนก็มีกำไลที่ขาก็มีกำไล
ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้าเขียนว่ามันตสยาม
จ้ะ
ใช่
เนี่ยถือว่าสุดแล้ว
สุดยอด
สุดแล้ว
สุดจริงแล้ว
สุดยอดอืม
ค่ะ
รับประกันว่าสุดแล้วเนี่ยนี่ถือว่าเป็นที่สุดของ
อ่าใช่
มหาคณปติเทพแห่งการบูชาปฐมแห่ง
อืม
อืม
บูชา ที่เป็นตำนานในวันหน้าของวัดสยามแน่นอน
ไอ้นี่จิ๋วสุดอาจารย์ไม่จิ๋วกว่านี้นะ
จิ๋วนี้ทำไม่ได้ละจิ๋วนี้ทำไม่ได้นี่คือจิ๋วสุดแล้วเพราะถ้าเราเอารายละเอียดเยอะขนาดนี้นี่คือจิ๋วสุดแล้ว
โอ้ อันนี้ก็เด็ก
จิ๋ววันนี้คงไม่ยากละ
เด็กก็ห้อยได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ได้หมด ได้หมด เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
อ่า
อืม
ทำอะไรก็จะสำเร็จทำอะไรก็จะง่ายเด็กแฝงก็มีปัญญา
ค่ะ
อืม
ส่วนเราพกติดตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเซนส์มีเงินมีทองมีโชคลาภทำอะไรก็จะสำเร็จปัญหาอุปสรรคในการติดขัดก็จะน้อยลง
แต่ได้ไปต้องเอาไปเลี่ยมนะ
ถูกต้องไม่งั้น
หล่น
ไม่
หายแน่
หล่นหล่นปุ๊บหายเลยนะ
ถ้าไม่เลี่ยมหล่นหาย
ถูกต้องหาไม่เจอเลย
หล่นปุ๊บหาไม่เจอ
ใช่ถ้าไม่เลี่ยมหล่นหายแน่นอน
นะและสีนี้ด้วย
เออถ้าหล่นปุ๊บไม่ต้องหานะ
ถ้าไม่เลี่ยมหล่นหายแน่นอน
ถูกต้อง
เรา ให้สมาชิกบูชาอยู่ที่องค์ละ 1,000 บาท
โอ
ถูก้ ต้องบอกว่าถูกมากอืม
องค์ละ 1,000บาท ก็คือเราต้องการเผยแพร่วัตถุมงคลรุ่นนี้ออกไป
พุทธคุณล้นมากค่ะ
ครับ
ให้เป็นตำนานในวันหน้าเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อย่าช้า
ครับ
อย่าช้าเพราะเราสร้างจำนวนจำกัดด้วย
อืม
เราสร้างที่จำนวนจำกัดใครที่ได้ไปเราก็แนะนำว่าให้รักษาหวงแหนเอาไว้
อืม
ให้วัตถุมงคลรุ่นนี้ตกถึงลูกถึงหลาน
อืม
นี่เป็นชิ้นเดียวที่พูดนะเพราะปกติวัตถุมงคลพูดเสมอถ้ามีราคาขายไปหมดเลย
ใช่ไม่เคยพูด ใครเลย <laughs> เออ
เออค่ะไป
แต่ถ้าเกิดชิ้นเนี้ย
เออ
เชื่อเราเถอะเก็บไว้ตกให้ถึงลูกถึงหลานเพราะวันหน้ามีเงินก็จะหาซื้อวัตถุมงคลชิ้นนี้ไม่ได้
ครับ ครับ
ถ้าวัตถุมงคลชิ้นนี้ได้ถูกคนนำไปบูชาแขวนติดตัวแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่จะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดเลยละกัน
อืมครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดถ้าเราเป็นคนพกติดตัวเองเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราจะได้มันมาแบบง่ายๆทั้งหมด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเงินที่มันมากถึงมันอาจจะราคาขึ้นไปถึงเรา 20,000 30,000
อืม
แต่เงินเราหาได้นะ
ใช่
แต่วันหน้าเนี่ยพระ พิฆเนศรุ่นเนี่ย
ไม่มี
ต่อให้มีเงินบางทีอาจจะหาพระไม่ได้
เพราะว่าจริงๆวัตถุมงคลของมาจากแสงของอาจารย์แขกบางทีตอนเนี้ยรุ่นเก่าๆอ่ะมีเงินก็หาไม่ได้
ใช่แล้ว ใช่
จีจ้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีใครเอามาขายเลย
จริงจอไอ้นี่อย่างที่อาจารย์ที่สมาธิถามเยอะไม่มีเหรียญคนละสมี
ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนอาจารย์ที่สองเหรียญเนี้ยลงดวงโหหมดอย่างไว
โอ้โห
แล้วอาจารย์ต้องเป็นคนลงดวงให้ทุกคนเงี้ย
อ่ะมีอีกไหมคะอาจารย์
ไม่มีแล้ว
ไม่มีโอกาสทำแล้วเหรอคะอาจารย์
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มีเพราะว่าเราทำยาก
ถึงบอกว่าอย่างที่อาจารย์พูดอะครับว่ามีเงินก็ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วย
เดี๋ยวพระรัศมีทำยาก แต่มีเงิน
ใช่แล้ว
ตอนนี้
ไม่สามารถหาซื้อกลับมาได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยถือเป็นวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การเก็บตกทอดไว้ให้ลูกหลาน
ครับ
เราก็เลยให้เช่าในราคาแค่1,000 เดียวเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเช่าได้มากกว่าหนึ่ง
เช่าได้อืม
ค่ะ
ครับ
จริงๆเจตนาเราเนี่ยในรุ่นเนี้ยเราต้องการทุกคนเช่าได้มากกว่าหนึ่ง
เช่าได้มากกว่าหนึ่ง
คือนับคนในบ้านเลยในคนในบ้านมี 5 องค์เช่าไปเลย
ว่ามีกี่คน อืม
คนในบ้านมี5 คนเช่าไปเลย5
อืม
ค่ะ
องค์
อืมอืมอืม
ในบ้านมี10 คนเช่าไปเลย 10องค์
น้อยวัตถุมงคลนะที่อาจารย์จะพูดอย่างเงี้ย
ใช่ถูก
อันเนี้ยเป็นพระที่ควรค่าแก่การเก็บเอาไว้
อืม
เพราะบอกเลยว่าทำยาก
ครับ
แล้วก็การที่จะกลับมาทำมันอีกยิ่งยากนะเข้าไปใหญ่เลย
อืม
ด้วยเนื้อหามวลสารแล้วก็การหล่อเนี่ยยากมากที่สำคัญคือบล็อกมันระเบิดไปแล้ว
อื
บล็อกระเบิดแล้วด้วย
ม
ที่บอกให้เก็บเพราะอะไรรู้ไหม
บล็อกมันไม่มีแล้ว
เพราะว่าเป็นพระรุ่นเดียวที่เขามาบอกว่า
ไม่สามารถทำได้
เราให้เจ้าสร้างเท่านี้นะ
บอกจำนวนมา
บอกเลยถ้าบอกว่าเราให้เจ้าสร้างแค่ 2,000 องค์นะ
อืม
พอครบ 2,000 เราก็บอกช่างรอไปเลยเผื่อเสีย
อืมอ๋อ
แต่พอครบ 2,000 ปุ๊บเป้าแตกเลย
อ๋ออาจารย์บอกว่ารอไปก่อนเผื่อมันเสียเผื่อองค์
อืม
แต่พอครบ 2,000 เนี่ย
ไหนมันไม่สมบูรณ์
ใช่
เป๊ะๆเลยนะเบ้าระเบิดตึ๊บอย่างนี้เลย
พังเลยเงี้ยอาจารย์โอ้
พังเลย
อือ
โห
ช่างโทรมาว่าจะแกะใหม่ไหม
หือ
อืม
เราบอกเขาคงให้เท่าอย่างที่เขาบอกมาแหละ
อืมอืมอืม
คงจะได้ประมาณ 2,000 แล้วคัดเสียหายก็คงจะเหลือ
2,000 ก็ไม่เท่าไหร่
ประมาณแค่
อ่า
อ่า
2,000 เราพูดกับช่างแบบนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
เราคัดเสียหายเนี่ยคงจะเหลือประมาณแค่ 2,000 พอวันสุดท้ายที่ช่างมาส่งจานมันไม่ใช่เสียหาย
อ่า
2,000 นะพระมันหล่อได้แค่ 2,000
ได้ 2,000พอดีเบ๊ะด้วย
อื ม
เป๊ะเลยแล้วก็ไม่เสียสักองค์เลย
อาจารย์ โอ้โห
โอ้โห มันยากมากนะ
แล้วก็เป็นพระรุ่นเดียวที่ช่างหล่อขอนะ
โอ้ช่าง
อืม
เนี่ยช่างหล่อขอไว้แขวนเลยนะ
หล่อขอ อืมอืม
บอกว่าเพราะเราบอกว่าเนี่ยเขาให้แค่ 2,000 ใจเราอยากจะหล่อมากกว่านั้น
อืม อืมอืม
เขาถามอยากจะหล่ออะไรบอกอยากจะหล่อ 2-3 หมื่นองค์เลยคือเราเชื่อว่า
อืม
ประสบการณ์ต้องมีวันหน้าเพราะน้อย
ค่ะ
อืม
มาก ที่องค์มหาเทพพระพิฆเนศวรนี่จะมาอนุญาตให้สร้างท่านขึ้นมาในแต่ละครั้งนี่ยาก
อืม
อืม
มากแล้วก็เอ้ยเอาสัก 20,000 เลยก็ได้แล้วก็บอก
อืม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 
ช่างหล่อ 20,000 เลยก็ได้แต่แกบอกให้
อืม
2,000 เองแต่ผมอยากได้ 20,000 บอกไม่เป็นไรอาจารย์เราก็หล่อไปก่อนเผื่อเสีย
อืม อืม
คือ
อืม
อืม
ช่างแววก็พยายามเข้าข้าง
อ่าอ่าอ่า
แต่พอได้ 2,000 ปุ๊บเป้าระเบิดเลย
อืม
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยเก็บไว้เถอะ
อืม
เรามันมั่นใจว่าวันหน้าเนี่ยมีราคาค่างวดแน่แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์คงจะต้องล้นหลามแน่นอน
ครับ ครับ
ในเทปนี้ก็ฝากวัตถุมงคล ที่ มีพิธีกรรมแปลกๆเกิดขึ้นทั้งเททั้งเสกทั้งหลายๆอย่างมาก พิสดาร
อืม
เหนือความคาดหมายที่ทุกคนจะยังถึงได้ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ถือว่า เล็กจิ๋วแต่แจ๋ว
อืม
ราคาก็ให้ทุกคนเช่าได้ที่องค์ละ 1,000 ยังไงก็ห้ามพลาดแล้วกัน
ครับ ครับ ท้ายรายการนะครับที่ได้ฟังอาจารย์แขกพูดมานะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับพระพิฆเนศจิ๋วนะครับราคาเพียง
ค่ะ จ้ะ 1,000 บาทเท่านั้น
1,000 บาทนะครับถ้าสมาชิกท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเข้าได้เพจก๊อฟมันตัดสยาม FC นะครับเพจรายการมันตัดสยามเพจมันตัดสยาม FC เพจร้านมันตัดสยามและเพจมันตัดสยามหาดใหญ่ครับ
ค่ะแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะก็จะเครือของร้านพระเครื่องมีตังก็จะมีตังสงขลากับเป่ามีตังค่ะ
ครับส่วนสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากมาดูองค์จริงอยากขึ้นหน้าร้านนะครับก็สามารถมาได้ที่ร้านมันตัดสยามนะครับรังสิตกับร้านมันตัดสยามนะครับห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ครับ
จ้ะ
สุดท้ายนี้นะครับเราสองคนรวมทั้งอาจารย์แขกครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ